มีอะไรให้ฟัง มีอะไรให้พี่ฟัง
เสียงตัดอันไพเราะของตระกูลโตโยต้า
มีในเอิกนะครับ สองจุดแปด นะครับ โอ เอฟ มาฮะฮะ
ขี่รถพังก่อนนะเครื่องยังไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เครื่องนี้บอกให้เลยอ่ะ
โอเคครับ ก็คือเน้นใช้งาน
ไม่ใช่งาน
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับพี่กบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมช่วงนี้ก็ห่างๆนิดนึงนะครับ วันนี้พี่กบมี รถหล่อๆอีกหนึ่งแนวนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกจี๊ปนะครับจี๊ปอะไรนะครับ อืมน่าจะเป็นจี๊ปหน้ากบนะนะครับเป็นรถ คลาสสิกแล้วกันนะครับก็ทำแบบนี้ก็สวยนะครับแน่นอนนะครับวันนี้พี่กบมาอยู่ที่ ช้างแบงค์ยอดแหลมสี่คูณสี่นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูด้วยว่าช่างแบงค์เขากำลังงงนะครับหาวิธีติดตั้ง วินนะครับต้องบอกว่าเป็นคันแรกของโลกนะครับที่ติดนะ เพื่อนๆคันแรกของโลกนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนที่จะไปดูจี๊ปเนี่ยเดี๋ยวพี่กบพาไปดู รถที่ช่างแบงค์เขากำลังใช้ วิเคราะห์เจาะลึกนะครับนั่งมองครึ่งวันแล้วว่ากูจะติดตั้งมันยังไงดีนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับพี่กบมั่นใจว่าช่างแบงค์ก็สามารถทำได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันรถอะไรนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูคันแรกของโลกนะครับใครเคยเห็นไหมนะครับ เชฟน่าจะเป็นคัปติว่านะครับ คันแรกของโลกอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาถามช่างแบงค์ว่าคันแรกของโลกยังไง สวัสดีช่างแบงค์
สวัสดีครับ
นี่ครับผมรูปหล่อนะครับเจองานหินตลอดช่างแบงค์กู เป็นไงได้ข่าวคันนี้หินมาก
กระดูกเลยครับ
ครับได้ข่าวว่านั่งมองครึ่งวันแล้วใช่ไหม
ครึ่งวันแล้ว
ว่าจะทำยังไงกับมันใช่ไหม
ก็ครึ่งวันได้เหล็กชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวดูครับ ไอของที่มันมองว่าง่ายนะครับแต่แม่งไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายคือรถรุ่นนี้จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาใช่ไหม
ก็คือถ้าถ้าสรุปง่ายๆคือ
มันจริงๆอ่า
มันเป็นรถเก๋งดีๆนี่แหละครับ
อ๋อ
อ่าแต่เขาชอบเที่ยวลูกค้าชอบเที่ยว
อ่า อ่า
สายอุทยานอะไรอย่างนี้
อืม
อ่าแล้วดันเป็นตัวธรรมดา
อ่าอ่าอ่า
ที่ไม่ใช่ตัวโฟ
แต่พี่คุยกับลูกค้าเห็นเขาบอกว่าเวลาเขาไปเที่ยวเวลานั่งหน้าเชิดมันปั่นขับเคลื่อนล้อหน้ามันมีปัญหาเราวินไม่ได้อะไรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เขาก็เลยอยากติดวินแต่เขาไม่อยากจะขายรถเพราะรถมันขายก็ได้ไม่กี่ตังค์เขาเสียดายนะครับเขาก็เลยเอามาติดวินใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้มันเป็นงานหินสำหรับช่างแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ผมไม่เหมือนชาวบ้านเลย
ไม่จะ บ้านเอาไปดูกันไม่เหมือนชาวบ้านยังไง เพื่อนๆแคปติว่าตัวนี้นะครับเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าซึ่งไม่ใช่โฟวินเนาะ
ใช่ครับผม
อ่า อ่าที่มันเป็นงานหินแล้วอาจจะเป็นคันแรกของโลก
จะบ้าหรือไง
พูดได้นะ
คันแรกของประเทศไทย
รู้มันมีแล้วมันมีอาจจะมีแต่เราไม่รู้ไงเราก็
ใช่
เราก็อุปมาอุปไมยเอาคันแรกของโลก
ใช่ใช่
ยังไงแบงค์อธิบายหน่อย
ก็คือ
อ่า
ลูกค้าต้องการใส่วิน
ครับ
อ่าใส่วินข้างหน้า
อ่า
ทีนี้ประเด็นก็คือ
อุ้ยนี่ อืม
ถ้าเป็นรถกระบะ
ครับ
บ้านเราทั่วไปคือคัสซีจะอยู่บน
ใช่
ช่วงล่างจะอยู่ใต้คัสซี
อ่าอ่า
แต่รถตัวนี้ไม่ใช่กลับกัน
มันเป็นเพราะว่า
ช่วงล่างอยู่บนคัสซีอยู่ล่าง
โอ้เดี๋ยวดูเมื่อกี้บอกพี่ว่าจะต้องทำขาจับจากข้างล่างลงมาเลยใช่ไหม
นี่ครับ อันนี้คือตัวคัสซีหน้า
อ่า
หัวคัสซี อ่ะ
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นรถกระบะบ้านเราหัวคัสซีจะอยู่ข้างบน
อยู่ตรงนี้อ่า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 
อ่าแต่นี่ไม่ใช่
อ๋อ
แต่วินต้องอยู่ วินอะ
อ่า
เวลาติดตั้งต้องอยู่แนวนี้
อ่า
แต่คัสซีอยู่นี่
อืมคัสซีไม่อยู่ข้างล่าง
อืม
ก็คือง่ายๆ แต่เราต้องยึดยังไงก็ต้องยึดข้างล่างอยู่แล้วล่ะ
ยืนข้างล่างขึ้นมาครับ
แต่เราจะแก้วิธีด้วยการใช้เหล็กที่หนาขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ด้านข้างเราจะยึดยังไงด้านบนเนี่ย
ก็คือตอนนี้ผมทำการตัด
อืม
ตรงนี้จะมีคานอีกหนึ่งชั้น
อืมอืม
ผมก็เลยตัด
อืม
ตัดเสร็จแล้วเสริมเหล็กสองชั้น
อ๋อ อ่าอ่าเพื่อแข็งแรง
ใช่ เพื่อที่ว่าจะมาจับประคองแผ่นบน
อืมอืม อ๋อสองฝั่งเลยเพราะตำแหน่งวินจะต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับสองฝั่ง ใช่ ตำแหน่งวินต้องอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าเพื่อนๆดูนะครับ ใครที่มีตัวนี้นะครับ ช่างแบงค์บอกดูคันนี้เป็นต้นแบบได้มันกำลังใช้วิการวิเคราะห์นะครับว่าจะทำวิธีไหนให้มันใช้งานได้จริง
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องออกมาได้สวยด้วย
ใช่
อ่านะครับก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันนะ
ใช่
จริงๆที่พี่มองทีแรกก็ช่องมันเหมือนกว้างนะเพื่อนๆดูนะครับคันนี้นะครับ
ใช่ แต่จริงๆแล้วมันพอดีมากเลย พอดีตัววินมากเลยครับ
เออ เนี่ยช่องมันมองด้วยด้วยตาเปล่านี่มันเหมือนกับพื้นที่มันจะเยอะนะแต่จริงๆแม่งพอดีเป๊ะเลยช่างแบงค์บอก
ใช่
อ่า โอเคเดี๋ยวคันนี้ยังไงเราค่อยมาตามแต่หลักๆแล้วที่จะพามาดูวันนี้
ได้ครับ
นี่ครับผม ยังหล่อเท่มากเพื่อนๆใครรู้ช่วยบอกด้วยว่ามันจี๊ปอะไรนะครับ พี่กบก็ไม่ได้ใจช่างแบงค์แม่งก็บอกไม่รู้
<laughs> เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันนะครับเออเพื่อนๆนะยังเท่เลยอ่ะนะฮะเออเพื่อนๆดูครับ เพื่อนๆเห็นตัวจริงแล้วเพื่อนๆจะชอบ อ่าเจ้าของเขาก็เก็บสีมาสวยนะ
ใช่ครับเพิ่ง
อ่าเก็บมางานเนี้ยบเลยครับ
เพิ่งเก็บมาเลยอ่ะ
อ่านะครับเนี่ยเป็นไงเพื่อนๆหล่อไหม เดี๋ยวเรามาถามช่างแบงค์กันนะครับว่าคันนี้นะครับเขามาทำอะไรนะครับ อ่าให้ช่างแบงค์ทำอะไรบ้างนะครับเริ่ม เริ่มจากคันนี้เข้ามาทำอะไรแบงค์
ก็ มาเปลี่ยนเครื่องครับ จากเครื่อง เค แซด
อ่า
กระโดดเป็น common rail
เค แซด กระโดดเป็นความเร็วเลย
ใช่ แต่ยังอยู่อยู่ในสัญชาติเดิม
อ่า
ก็คือ โตโยต้าเหมือนกัน
อ่า
แต่กระโดดเป็นโตโยต้ารีโว่ สองจุดแปด ตัวท็อปครับ
สุดติ่งว่ะ
ครับ
เฮ้ยเห็นอย่างนี้ไป แย่ตูดไปได้นะ
<laughs>
เมื่อกี้แอบแอบเห็นภายภายในเครื่องแล้วข้างหลังจะวิ่งหน้าดูแบงค์
ได้เรื่องเลยครับ
อ่า คันนี้ คือง่ายๆว่าเจ้าของเขาเขาทำมาแล้วถูกต้องไหม
ช่วงล่างทำมาแล้วครับ
อ่าอย่างซาลงซาเลียวเนี่ยเขามีมาอยู่แล้ว
มีมาอยู่แล้ว
เขามาทำวางเครื่องแล้วก็อะไรอีก
ใช่ ชุดห้องเครื่องทั้งหมดเลย
อ่า
ไล่เก็บรายละเอียดช่วงล่างเล็กๆน้อยๆ service เล็กๆน้อยๆครับ
อ๋อ โอ้แต่ทรงมันเท่ว่ะเพื่อนๆนะครับ กบให้ดูทรงมันเท่อะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเรามาดูไอ้นี่ดีกว่าแบงค์เรามาดูที่ว่า หัวใจหลักคันนี้ก็คือเครื่องละ
ใช่
อ่านะครับ เพื่อนๆดูนะโอ้ข้างล่างเขาวางเป็น arm หน้า arm หลังเลยดิแบงค์
ใช่ครับเป็นชุดพาโดทั้งชุดเลยครับ
อ๋อเขาวางเป็นพาราโดมาทั้งชุดนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับเนี่ย ไอ้ที่ที่ที่ไม้เซลฟี่กล้องมันไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆมันจะกระยึกกระยักกระยักหน่อย อ๋อก็คือเจ้าของเขาทำมันอยู่แล้วนะครับช่วงล่างนะเขาก็มาเซตระบบไฟแล้วก็ระบบเครื่องนะครับ แต่ต้องบอกว่าเขาก็จัดทรงสวยนะเพื่อนๆนะ เท่ดีอะนะครับโลวง roll bar เขาก็ทำโอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องดีกว่าแบงค์เพราะหลักๆแล้วเราดูที่ช่างแบงค์เขา นำเหนือนะครับ นี่เพื่อนๆโอ้โหแม่งสุดยอด เอ้ยเครื่อง สองจุดแปด รีโวนะครับอ่า ไม่ธรรมดานะเฮ้ยจะ โหแต่พอวางแล้วมันก็มองดูมันโล่งเนื้อแบงค์นะนี่นี่นี่เราเก็บใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเก็บยันสายไฟเลยครับ
สายไฟด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเพื่อนๆสวยเว้ย เออพอวางแล้ว ดูสวยเลยอ่ะ
เพราะปกติอ่ะเครื่อง Toyota Revo อ่ะ
อ่า
อุปกรณ์กับรายละเอียดเขาจะเยอะมาก ทีนี้เราก็เลยทำการเก็บใส่ฟุ้งสายไฟให้หมดเลย
อืมอืม อืมอืม
เพื่อให้มันโล่งและอะไรที่ไม่ใช้เราก็ได้นำออกไป
เฮ้ยแต่สวย แต่สวยสวย สวยมองแบบสวยเลยอ่ะเพื่อนๆนะครับไม่มีอะไรกระเกะระกะเลยอ่ะ นะ หม้อน้ำก็ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมแบงค์
เปลี่ยนใหม่ครับ
แล้วก็ไอ้นี่เซ็ตให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมโบเนี่ย
ทั้งชุดเลยพี่ เอ่อก็คันนี้ก็คืออย่างที่พี่กบบอก
อ่า
อย่าได้แย่ส่งๆแก้วาล์วแล้วแคมแล้วปั๊มแล้วหัวฉีดแล้ว
ใช่ใช่ อ่า โอ้ เต็มระบบเลยดิ
ไล่ข้างแล้ว
ไร้ข้างแล้วด้วย คือง่ายๆคันนี้พอพี่มองมอง concept แล้วก็คือ concept ลักษณะว่าใช้งานแหละ
ใช่ใช้งาน
แต่ว่าก็ทำทำตาม concept ของรถของเครื่องมันเนาะ
ใช่ครับ
อ่าก็คือง่าย
ก็คือลูกค้าเขาบอกว่าเอาขับสนุก
ๆอืม
ไม่เหนื่อย
อ่า
เรียกต้องมา
โอ้โห
ก็เลยจัดให้เลย
พี่ ไอเนี้ยเรียกมันมาอยู่แล้วดูยังไงก็ต้องมาครับ <laughs> แล้วแต่งานเดินอินเตอร์อินเตอร์ก็ช่างแบงค์ทำหมดเลย
หมดทั้งชุดเลยครับ
โอ้เพื่อนๆแบงค์มันเดี๋ยวนี้มันต้องบอกว่างานมัน ผมว่ามันโอเคนะสวยด้วยครับแล้วก็มองดูเรียบร้อยนะครับ หม้อน้ำทำเองไหม
ทำเองครับ
โอ้สุดยอด
สร้างสร้างทุกอย่างแม้กระทั่งอินเตอร์
อินเตอร์ก็สร้างทำเองใช่ไหม
ทำเองครับขึ้นงานเองหมด
เฮ้ยเพื่อนๆดูดูดูมัน เครื่องตัวนี้มันมองมิติมันไม่ใหญ่มากแบงค์เนาะ
ไม่ใหญ่ครับ
เออไม่ใหญ่มาก
เครื่อง เครื่องโตโยต้าเล็กครับ
เออ สวยสวยนะครับสวยมากเลยอะนะครับ อันนี้ไล่ข้างแล้วโบ เอฟ ห้า
เอฟ ห้าห้า ครับ
อ่านะครับ
โครงหลัง ดีแม็ก
โครงหลังนี้แม็ก
ครับผมใบบิลเลต
เครื่องสองจุดแปด อ่า จริงๆอะพี่อยากจะลองขับนะพี่ว่ามันน่าจะวิ่งน่าดูอะแต่ว่าเมื่อกี้คุยกับช่างแบงค์แล้วอากาศมันร้อนนะครับ มันร้อนคือมันร้อนมากอะรีวิวจะรีวิวกลางแจ้งก็ไม่ไหวเพื่อนๆอ่านะครับ ของโมนงมอน้ำนี่แบงค์ก็ต้องวัด ให้ เป๊ะกับ
พอดี
พอดีกับตัวรถ
ใช่ครับเพราะว่าตัวเนี้ยลูกค้าติดวินจรวดมา
อืม อ่าอ่า
วินจรวดเอ่อวินเพลา standard ซึ่งเพลามันต้องเดินมาข้างหน้าเราต้องวัดหม้อน้ำให้พอดีเป๊ะเลย
อืม อ๋อ เฮ้ยจะสวยว่ะเพื่อนๆนะครับสวยนะนะครับ แล้ว เอาง่ายๆเลยแบงค์มันวางเครื่องสวยอ่ะผมใช้คำนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ มองงานเรียบร้อยแล้วก็มีติดการติดตั้ง oil cooler เกียร์เพิ่มเนี่ยแบงค์
อันนี้เป็น oil ดีเซลครับ
อ๋อดีเซลเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อนี่ไม่ใช่เกียร์ออโต้เว้ยโทษที
ใช่เพราะอันเนี้ยเราได้โมปั๊มมาแล้ว
อืมอืม
ซึ่งถ้าไม่มี oil ระบายความร้อนเนี่ย
อ่าอ่า
โอกาสปั๊มขาดจะมี
อ๋อ
เพราะว่าน้ำมันมันทำงานหนักมันร้อนใช่
ก็เลยต้องต้องต้องเสริมตัวนี้ช่วย
ใช่ใช่ครับ
อ่านะครับ แสดงว่าคันนี้ก็ไม่มีแอร์ดีเพราะรถมันโล่ง
ไม่มี
แต่ว่าคอมแอร์มีนะ
คอมแอร์ยังอยู่ครับไม่ได้เอาออก
เออคอมแอร์อยู่นะ เอาไปเดี๋ยวพาไปดูมุมนี้ครับ นี่ สวยว่ะ สวยนะครับนี่ ไอ้นี่ก็เป็นชั้นครึ่งแล้ว
ใช่เพิ่งเปลี่ยน
อ่า แหมกล้องนี่มันไม่ไอ้ที่ถือกล้องนี่มันไม่สัมพันธ์กับมือเลย เปลี่ยนเป็นกองเปลือย
ใช่ครับผม
อ่านะครับสองเครื่อง สองจุดแปด เพื่อนแล้วเกียร์อะไรแบงค์
เกียร์พาโดเจ็ดแปดครับ
อ๋อ อ๋อเกียร์เจ็ดแปดก็มีวินเพา
วินเพาครับ
อ่านะครับ สวยครับเพื่อนๆนะครับ อย่าได้แย่นะใครเจอบนท้องถนนคันนี้อย่าได้แย่นะอันนี้เขาทำถังน้ำมันไว้นี่เหรอ
ใช่ครับย้ายขึ้นข้างบน
อ๋อ เฮ้ยเขาทำสวยอะนะครับ
อ่าอันนี้ลูกค้าทำถังมาแล้วเป็นถังสแตนเลส
อ่า แหมผมอยากจะใช้มือจับโทรศัพท์เหลือเกินป่ะหาจับไม่ได้ดังใจเลย อ๋อมีตำปมปิดเรียบร้อยนะ
ใช่ครับ
อืมเพื่อน มีหัววินไว้ข้างใน
ใช่แต่ตัววินอยู่ข้างหลังอันนี้วินไฟฟ้าหลังครับ
อ๋อ อืม วินหน้าพาวินหลังไฟฟ้า
ครับผม
ช่วงล่างพาโด
ใช่
อ่านะครับดูกันนะครับช่างแบงค์เขาบอกเขามีอะไรจะให้ฟังมีอะไรให้พี่ฟัง
เสียงตัดอันไพเราะของตระกูลโตโยต้า
เฮ้ยปกติโตโยต้ามันไม่ค่อยเพราะนะ
ที่ มันตัดสไตล์ผู้ดีครับ
เอาพอดีหน่อย
แต่อันนี้เราไม่ชอบอ่ะ
อ่า
แต่เราอยากได้เครื่องโตโยต้าแบบโหด
อ่าอ่าลองดูอ่ะลองดูดิโหดยังไงวะ ยว้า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 ยขนาดนี้เลยช่าง ว้าว เอ้ยเอาเปิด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 ดู เปิดดูหน่อย โอ้โหแม่งอย่าไปแย่คันนี้ไม่ได้นะเว้ยเพื่อนๆนี่ โอ้โหสุดติ่งว่ะ เออ ใครเห็นวิ่งตะลองตะแลงข้างถนนจะเชื่อไปแย่เนี่ยดูแล้วนะแย่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แย่มึงโดนกัดแน่มึง
มีตาอึกอะ
มีแต่เอื้อกนะครับ สองจุดแปด นะครับโบเอฟมาห้าไล่ข้าง ไส้ใน
ไส้ในทำท่อนบนมันเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วอ่า
ก็เอาง่ายๆก็คือ ขี่รถพังก่อนอะ
อ่าฮะ
ขี่รถพังก่อนนะเครื่องยังไม่เป็นไรอะ
เฮ้ย
สเต็ปนี้บอกได้เลยอะ
โอเคครับก็คือเน้นใช้งานแต่ก็พร้อมที่จะ
เน้นใช้งาน
บู๊ด้วยได้เหมือนกัน
ก็ทำมาไม่ดีก็อย่ากวดแล้วกัน
โอเคโอเคเอาใครเจอบนถนนอย่าไปแย่นะโว้ยบอกไว้ก่อนกันเนี้ยโอเคครับก็คันนี้หลักๆแล้วจริงๆช่างแบงค์บอกว่าแบงค์ หลักๆแล้วนะครับก็วางเครื่อง
ใช่ครับผม
วางเครื่องนะครับก็เป็นถือว่าสวยงามนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ช่วงล่างช่วงเรื่องเขา เจ้าของเก่าเขาวางมาอยู่แล้วนะครับเป็นช่วงล่างพาราโดนะครับทั้งหน้าและหลังนะเพื่อนๆนะอ่าคานก็พาราโดนะครับภายนงภายในเขาก็ทำได้สวยงามนะเพื่อนๆนะนะครับสำหรับ อ่าเกียร์พาราโดนะครับ ใครรู้รถรุ่นนี้ก็เม้นต์มาหน่อยนะครับว่ามันรุ่นอะไรนะครับช่างแบงค์เองก็ไม่รู้ <laughs> ช่างแบงค์มันบอกนะครับเขาก็อ่าวางเป็น arm นะครับคานหน้าคานหลังพาราโดนะครับเกียร์พาราโดนะเพื่อนๆนะครับก็สวยงามมามีการติดตั้ง winch ไว้ด้านหลังเนาะ
ใช่ครับผม
อ่านะครับอ่า นะครับมีการวางอ่าข้างหลังเป็น winch ไฟฟ้าใช่ไหม
วินไฟฟ้าครับ
อ่าข้างหลังเป็น winch ไฟฟ้านะครับเพื่อน มาดูไกลๆนะครับ สวยหล่อนะครับสวยหล่อมากนะครับทั้งแบงค์บอกว่า อ่าวิ่งดีนะครับเครื่องทำแล้ววิ่งดีมากก็อย่างที่บอกอ่ะนะครับใครอย่าไปแย่แล้วกันนะครับคันนี้เนาะนะครับก็โอเคมาให้ดูเป็นแนวทางนะแบงค์เนาะ
ครับผม
อ่าสำหรับใครที่สนใจอยากจะ เอางานหินมาให้ช่างแบงค์อย่างเงี้ยนะครับ ช่างแบงค์บอกว่ารับจบหมดนะครับอ่ะโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ทางไหนแบงค์เลย
ก็เบอร์โทรก็ศูนย์หกสอง
ครับ
สี่แปดสอง
อ่า
หกเก้าสี่เจ็ดครับ
หกเก้าสี่เจ็ด
ครับผม
จะวางเครื่องวางคาน
ได้หมดครับ
จัดแล้วก็เอางานหินมาให้อย่างเงี้ยคันนี้งานหินนี่นี่ <laughs> คันนี้งานหินเดี๋ยวเอามาให้แบงค์มานะครับเดี๋ยวมาดูงานหินไงแบงค์มา
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆรอติดตามชมด้วยนะครับ อาจจะเป็นคันแรกก็ได้ที่ทำตัวนี้อาจจะหรืออาจจะมีหรือเปล่านี่เราไม่รู้นะนะครับก็จะมีการวางวินอย่างที่คุยกันตอนหัวคลิปเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ ช่างแบงค์บอกว่าไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวจะทำให้ ให้โอเคเลยใช่ไหม
ครับจะทำให้ใช้งานได้เหมือนรถกระบะทั่วไป
อ่า นี่ดึงได้
ดึงได้แน่นอนครับ
อ่าโอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้นะครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แบงค์เขานำเหนอนะครับสำหรับ อ่าจี๊ปไม่แน่ใจว่าใช่หน้ากบหรือเปล่าใครรู้ก็เม้นมาแต่มองไกลๆยังสวยเลยแบงค์เนาะ
สวยครับ
นี่เรามองไกลๆก็ทรงมันเท่ว่ะน่ารักแล้วก็
<laughs>
อย่าได้ไปแย่อย่างที่บอกเนาะอ่าฟังเสียงเครื่องคงตกใจกันไปแล้ว
<laughs> ใช่
<laughs> โอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่กบจะมาตามคนนี้ดูด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางได้นะครับเป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช้างแบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพื่อนดู ให้ดูก่อนตัวนี้คือว่านะครับนะ ไม่ได้โปรนะครับแต่น้องเขากลัวเดี๋ยวเรามาชมกันคลิปต่อไปนะครับว่า เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับ